ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรือ อว กล่าวในงานเสวนาเรื่องศึกษาอดีต เรียนรู้ปัจจุบัน สู่อนาคตกับวิทยาศาสตร์ไทย สู้ภัยโควิด จัดโดยกรมวิทยาศาสตร์บริการหรือ วส สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือ วว และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช ว่ากระทรวงอวมีหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์ที่โดดเด่น สาม หน่วยงาน ได้แก่ วส วว และ สวทช ที่มีทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต อดีตเป็นรากฐานของปัจจุบัน ส่วนปัจจุบันจะกลายเป็นอดีตอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำความเข้าใจและเรียนรู้จากอดีต เพื่อทำให้ปัจจุบันมีความพัฒนาที่ดีขึ้น ปูทางสู่การพัฒนาในอนาคตที่ดี ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของตนที่มุ่งประสานศาสตร์ด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสังคมศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ หรือประวัติศาสตร์ ที่เชื่อมโยงเข้ากับวิทยาศาสตร์เป็นอย่างดี นี่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่ากระทรวงอวจะเป็นกระทรวงแห่งการพัฒนาศิลปวิทยาการทั้งปวง และเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาประเทศ ทั้งนี้ในงานเสวนามีวิทยากรนำโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีดี พิศภูมิวิทยา จากมหาวิทยาลัยมหิดล มาเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษเรื่อง เรียนรู้ประวัติศาสตร์ เพื่อสร้างอนาคต และยังมีนายแพทย์ปฐมสวรรค์ปัญญาเลิศ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชุติมาเอี่ยมโชติชวลิต ผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ดอกเตอร์ณรงค์สิริเลิศวรกุล ผู้อำนวยการ สวทช ร่วมแลกเปลี่ยนบันทึกประวัติศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์ชาติไทย ประวัติศาสตร์หน่วยงานภายใต้ดูแลของกระทรวงอว รวมถึงการเรียนรู้อดีตที่ผ่านมาของหน่วยงาน ภารกิจความรับผิดชอบสำคัญ เรื่องราวที่พบเจอ วิวัฒนาการด้านวิทยาศาสตร์ในด้านต่างๆ ในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่มีการเผชิญอยู่ในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการผลงาน และหลักฐานทางด้านประวัติศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์ของประเทศไทย และผลงานวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมด้านการแพทย์ ให้ผู้ที่สนใจได้เรียนรู้ นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ ต่อยอดงานทางด้านวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมในอนาคต ของทั้งสามหน่วยงานภายใต้กระทรวงอว.